สวัสดีครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ จะมากันในเรื่องของธาตุอาหารของพืชนะครับ Plant nutrient นะครับ สำหรับพืชนะครับ นอกจากจะต้องการแสงน้ำ แล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วนะครับ ในการสังเคราะห์ด้วยแสง พืชเนี่ยก็ยังต้องการธาตุอาหารอีกด้วยนะครับ เพื่อใช้ในเรื่องของการเจริญเติบโต แล้วก็การดำรงชีวิตของเขานะครับ ทีนี้ดินที่เหมาะสมนะครับสำหรับการปลูกพืชก็จะมีองค์ประกอบต่างๆ ดังนี้นะครับ โดยมีสัดส่วนเป็นอนินทรีย์วัตถุนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อินทรีย์วัตถุ ห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำและอากาศอย่างละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับธาตุอาหารนะครับ ใช้สำหรับในการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของพืชเนี่ย มันเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างต่างๆของพืช แล้วก็ยังเป็นส่วนประกอบของสารที่ทำหน้าที่ในกระบวนการสำคัญของพืชนะครับ อย่างกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือกระบวนการหายใจของพืชนะครับ ทีนี้ธาตุอาหารเนี่ยก็ทำให้พืชนะครับ มีการเจริญเติบโต และก็สามารถดำรงชีวิตได้นะครับ โดยธาตุอาหารที่พืชขาดไม่ได้นะครับ ก็จะมีอยู่ สิบเจ็ด ธาตุ ซึ่งได้รับจากน้ำและก็อากาศอยู่ สาม ธาตุนะครับ ได้แก่คาร์บอน ไฮโดรเจน แล้วก็ออกซิเจนนะครับ และก็ได้รับจากดินอยู่ สิบสี่ ธาตุ ก็คือ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถัน เหล็ก แมงกานีส สังกะสี ทองแดง โบรอน โมลิบดีนัม คลอรีน แล้วก็นิกเกิลนะครับ ทีนี้ธาตุอาหารที่พืชต้องการในปริมาณมากนะครับ ก็คือโพแทสเซียม ฟอสฟอรัส แล้วก็ไนโตรเจน เราก็จำเป็น KPN นะครับ หรือแค่พี่น้อง และส่วนธาตุอาหารที่พืชต้องการนะครับ ในระดับที่รองลงมา ก็จะเป็นตัวของแมกนีเซียม กำมะถัน แล้วก็แคลเซียมนะครับ MgSCa หรือก็คือแมคกำคอนะครับ จำแบบง่ายๆนะครับ ถ้าต้องการมากก็คือ KPN แค่พี่น้อง แต่ถ้าต้องการรองลงมาก็คือแมคกำคอหรือแมกนีเซียม กำมะถัน แล้วก็แคลเซียมนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตารางแสดงความสำคัญของธาตุอาหารบางชนิด และก็อาการผิดปกติของพืชเนื่องจากการขาดธาตุอาหารเหล่านั้นนะครับ ธาตุแรกก็คือโพแทสเซียมนะครับ หรือตัว K ของเรา ความสำคัญก็คือคอยควบคุมการออสโมซิส การลำเลียงน้ำตาล แล้วก็การเปิดปิดของปากใบนะครับ นอกจากนี้ยังช่วยในการสังเคราะห์แป้ง แล้วก็โปรตีนด้วยนะครับ ถ้าพืชขาดธาตุโพแทสเซียมนะครับ ก็จะมีจุดสีขาวหรือเหลืองนะครับ จากปลายใบเข้าหากลางใบ ลำต้นอ่อนแอนะครับ ล้มง่าย ผลไม่เจริญเติบโตนะครับ ต่อมาธาตุที่สองก็คือฟอสฟอรัสนะครับ ตัวสัญลักษณ์คือตัว P ความสำคัญก็คือเป็นองค์ประกอบของสารในเซลล์นะครับ สารพันธุกรรม แล้วก็เยื่อหุ้มเซลล์ ควบคุมการออกดอกติดผล แล้วก็รากให้เติบโตนะครับ ถ้าขาดตัวฟอสฟอรัสนะครับ พืชก็จะมีใบแก่นะครับ ที่เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีม่วง สีน้ำตาล แล้วก็หลุดออกไปนะครับ รูปร่างผิดปกตินะครับ ลำต้นแคระแกน แล้วก็ออกดอกช้า จำนวนดอกผลน้อยลง ต่อมานะครับ ธาตุที่สามก็คือไนโตรเจนนะครับ เป็นองค์ประกอบของสารในเซลล์ พวกโปรตีนนะครับ แล้วก็คลอโรฟิลล์และเยื่อหุ้มเซลล์ ถ้าพืชขาดตัวของไนโตรเจนนะครับ ใบจะเหลืองจากล่างขึ้นบนเหี่ยวแล้วก็ร่วง ลำต้นจะแคระแกนนะครับ ผลผลิตต่ำ ต่อมานะครับ ธาตุที่สี่ก็คือแมกนีเซียมนะครับ เป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์ ช่วยในการสังเคราะห์โปรตีน วิตามิน ไขมัน แล้วก็น้ำตาล ถ้าพืชขาดตัวของแมกนีเซียมนะครับ ใบแก่จะมีสีเหลืองซีด แต่เส้นใบยังมีสีเขียวนะครับ ใบกรอบแล้วก็หักง่าย ต่อมานะครับ ธาตุที่ห้าก็คือกำมะถันนะครับ จะเกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และก็สารระเหยนะครับ เป็นองค์ประกอบของกรดอะมิโน โปรตีน แล้วก็วิตามิน ถ้าพืชขาดตัวของกำมะถันนะครับ ใบอ่อนและใบแก่จะมีสีเหลืองซีดและเล็กนะครับ ลำต้นผอมลีบเล็ก และสุดท้ายนะครับ ธาตุที่หกก็คือแคลเซียม ช่วยในการสร้างนะครับกับการงอกของเมล็ด และเป็นตัวช่วยในการนำไนโตรเจนนะครับ มาใช้ได้มากขึ้น ถ้าพืชขาดตัวของแคลเซียมนะครับ จะแตกใบอ่อนช้า ยอดและดอกจะหงิกนะครับ ระบบรากไม่เจริญผลแตกนะครับ จากภาพก็จะเป็นภาพที่แสดงให้เห็นพืชที่ขาดตัวสารต่างๆนะครับ โดยเราก็จะมีสูตรจำนะครับเป็นกร ถ้าเราแบบว่าเห็นว่ามันเยอะเราก็จำเป็นกรก็ได้ โอ เอ็ม จี เหลืองสายเขียว S มันเปรี้ยว เหลืองจนเซ ขาวเหลืองไปกลาง K P ม่วงเท่ K แทบบ้า เหี่ยวเหลือง N ก็มา ซี เอ จ๋าแตกช้าไปนะครับ มันหมายความว่าอะไรนะครับ อันแรกเลยก็คือ โอ เอ็ม จี เหลืองสายเขียวนะครับ เอ็ม จี คืออะไร เอ็ม จี ก็คือแมกนีเซียมนะครับ ถ้าพืชขาดแมกนีเซียมเนี่ย ใบแก่ก็จะมีสีเหลืองซีดนะครับ แต่เส้นใบเนี่ยยังคงมีสีเขียวอยู่ อ่า ต่อมา S มันเปรี้ยว เหลืองจนเซ S ก็คือกำมะถันนะครับ ถ้าพืชขาดกำมะถันเนี่ย ใบอ่อนและก็ใบแก่ก็จะมีสีเหลืองซีดนะครับ และเล็กลง ยอดก็จะชะงักการเจริญเติบโต นะ ต่อมาขาวเหลืองไปกลาง K K คืออะไรนะครับ K ก็คือโพแทสเซียม การที่พืชขาดโพแทสเซียมนะครับ ก็จะมีจุดเล็กๆสีขาวหรือเหลืองนะครับ เริ่มจากปลายใบแล้วก็ขอบใบของใบล่างนะครับ เข้าหากลางใบ แต่เส้นใบยังสีเขียวอยู่ ต่อมา P ม่วงเท่ K แทบบ้า P คืออะไร P คือฟอสฟอรัสนะครับ ถ้าขาดฟอสฟอรัส ใบแก่เนี่ยจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีม่วง แล้วกลายเป็นสีน้ำตาลและหลุดร่วงไปนะครับ ต่อมาเหี่ยวเหลือง N ก็มา N ก็คือไนโตรเจนนะครับ ถ้าพืชขาดไนโตรเจน อาการใบก็จะเป็นใบเหลืองนะครับ จากใบล่างขึ้นบน จากนั้นก็เหี่ยวแล้วก็ร่วงนะครับ และ Ca ก็คือแคลเซียมนะครับ แตกช้าไปก็คือถ้าพืชขาดแคลเซียมเนี่ย จะแตกใบอ่อนช้านะครับ ยอดอ่อนก็จะหงิกงอนะครับ รวมถึงดอกด้วย อ่า สาเหตุของการขาดธาตุอาหารของพืชนะครับ อาจจะเป็นเพราะอันที่หนึ่งก็คือดินมีธาตุอาหารเหล่านั้นไม่เพียงพอนะครับ หรือสองสมบัติของดินไม่เหมาะสม เช่น มีความหนาแน่นไป หรือมีความพรุนที่น้อยลงนะครับ ต่อมาอาจจะเป็นเพราะเราไม่มีการพักดิน เช่น เราปลูกพืชชนิดเดียวกัน ในระยะเวลายาวนานติดต่อกันในพื้นที่พื้นที่เดียวกันนะครับ พืชแต่ละชนิดก็จะมีความต้องการธาตุอาหารที่แตกต่างกันไป ถ้าเราปลูกแต่ชนิดเดียวกันอย่างเงี้ย มันก็จะใช้ธาตุอาหารชนิดนั้นไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ดินเนี่ยขาดธาตุอาหารชนิดนั้นๆได้ หรือสี่มีธาตุอาหารไม่สมดุลนะครับ อาจจะเป็นเพราะเราใส่ปุ๋ยมากเกินไป และห้านะครับ ชนิดแล้วก็อายุของพืชนะครับ การแก้ปัญหาการขาดอาหารของพืชนะครับ เราใช้ขั้นตอนการแก้ปัญหาดังนี้ เริ่มจากการสังเกตอาการของพืช และเราก็มาวิเคราะห์ในเรื่องของดินที่เราปลูกพืชนะครับ รวมถึงในเรื่องของต้นพืชเองจากเนื้อเยื่อของพืช จากนั้นเราก็แก้ไขและปรับปรุงนะครับ หลังจากเราได้วิเคราะห์แล้วว่าปัญหามันเกิดจากอะไร ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของปุ๋ยหรือ fertilizer นะครับ มีอยู่ สาม ประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งก็คือปุ๋ยเคมีได้มาจากสารประกอบที่สังเคราะห์ขึ้น ลักษณะเด่นก็คือพืชสามารถดูดซึมได้ทันที ประเภทที่สองคือปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ได้มาจากการย่อยสลายซากพืชและก็ซากสัตว์นะครับ ลักษณะเด่นก็คือช่วยปรับสมบัติทางกายภาพของพืชให้ดีขึ้นนะครับ และประเภทที่สามก็คือปุ๋ยชีวภาพ ได้มาจากจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะครับ ลักษณะเด่นก็คือช่วยในการตรึงไนโตรเจนและเปลี่ยนธาตุอาหารให้อยู่ในรูปที่พืชใช้ได้นะครับ และเสริมนะครับ ในเรื่องของปุ๋ยเคมีเวลาเราซื้อมาเราก็จะเห็นเป็นเลขชุดนะครับ อยู่สามชุดที่อยู่เรียงต่อกัน มันหมายถึงอะไรนะครับ เช่นตัวของสูตร สามสิบ ยี่สิบ สิบ มันก็หมายความว่าในปุ๋ย หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะครับ จะมีในส่วนของไนโตรเจนนะครับ ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียม ธาตุละ สามสิบ ยี่สิบ และ สิบ กิโลกรัมตามลำดับครับ สำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของธาตุอาหารของพืชก็จะประมาณเท่านี้นะครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับ พืชเนี่ยเราใช้ธาตุอาหารนะครับ ไปเพื่อในการเจริญเติบโตและก็การดำรงชีวิต เพราะว่าธาตุอาหารมันมีองค์ประกอบสำคัญในเรื่องของโครงสร้างต่างๆของพืช แล้วก็ยังมีส่วนประกอบในเรื่องของสารที่ทำหน้าที่ในกระบวนการสำคัญของพืช อย่างพวกการสังเคราะห์ด้วยแสง หรือการหายใจระดับเซลล์ ก็ต้องใช้ธาตุอาหารพวกนี้เข้ามาช่วยนะครับ อันนี้ก็คือความสำคัญ และเราก็สามารถสังเกตความผิดปกติหรือการที่พืชขาดสารอาหารได้จากลักษณะของต้นพืชนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของใบนะครับ ยอดหรือลำต้นนะครับ และเราก็สามารถแก้ปัญหาได้จากการวิเคราะห์ การสังเกตอาการ วิเคราะห์ปัญหา แล้วก็แก้ปัญหา เราใช้ปุ๋ยเข้ามาช่วยนะครับ สำหรับวันนี้เรื่องธาตุอาหารของพืชก็จะประมาณเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ